วัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในโซนท่าแขกกันบ้างนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านที่ค่อนข้างมีความเจริญทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ชีฟเนี่ยตรงนี้อยู่หลังซูเปอร์ชีฟเลย แล้วก็อยู่ใกล้กับโลตัสโกเฟรสด้วยเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่หน้าปากซอยเนี่ย ย่านนี้ก็เป็นย่านศรีวิชัย ยี่สิบเอ็ด ซอย สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ แถวนี้สะดวกสบายมากๆเลย วันนี้ที่จะพาทุกคนมาดูเนี่ยก็คือบ้านหลังใหญ่ครับ พร้อมกับโกดัง ใครที่กำลังมองหาโกดังไว้ทำธุรกิจไว้เก็บกังสินค้า รวมไปถึงอยู่อาศัยได้นะครับ กับ ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำตรงนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ หลังนี้ครับไซส์ใหญ่มากครับ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสาม ตารางวาด้วยกัน ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปก็จะเป็นโรงเป็นอาคารจอดรถนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่จอดรถได้อย่างเดียว คือมันสามารถที่จะดัดแปลงทำธุรกิจอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ เพราะเป็นโกดังอยู่แล้ว เก็บสินค้าเอ่ย หรือว่าจะสร้างอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ทำธุรกิจเนี่ยได้เลย แล้วก็ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นส่วนของที่พักอาศัยนะครับ ประกอบด้วยกันถึง ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำด้วยกันโซนตรงนี้ก็จะบิ้วเป็นโซนด้านหน้านะครับ นั่งพักผ่อนได้ แล้วก็จะมีห้องด้านในดีเยอะแยะมากมายเลย บ้านหลังนี้กว้างมากครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันครับ ผมเข้ามาในส่วนบริเวณของที่พักอาศัยนะครับ ก็จะเป็นโซน living room ตรงนี้ ไว้จัดของไว้อะไรได้นะครับ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นโซนห้องด้วยกันสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะประกอบด้วยประมาณ สาม ห้องนอนด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแต่ละโซนนะครับ ในโซนห้องนอนก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ ก็บิวห้องน้ำอยู่ด้านในเลย แล้วก็โซนครัวก็จะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ อีกสองห้องนอนก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่แหละครับสำหรับใครที่อยากได้บ้านพร้อมโกดังใหญ่นะครับ ก็หลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับ ห้า ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำด้วยกัน ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้เนี่ยโหเยอะแยะมากจัดอะไรทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพไป ใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของขายแค่เพียง หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับทุกคนครับรีบจับจองกันหน่อยครับ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่ไซส์ใหญ่พร้อมกับพื้นที่ใช้สอยที่เอาไว้ทำธุรกิจได้ขนาดนี้นี่มีไม่เยอะครับ